อาจจะท้อมั่งแต่ว่าเราก็พยายามไม่เคยหยุดเดินถ้าเราอยากให้พรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้มันก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรตั้งแต่วันนี้อะไรเงี้ย ผม Waritthorn Suksabuy นะครับ ชื่อเล่นแวน ปัจจุบันเป็น graphic designer การรวมตัวกันเป็น Mayday มันก็เริ่มจากว่าทุกคนอินกับเรื่องพัฒนาเมืองอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งเราก็เห็นว่าควรเปิดเพจ Facebook ขึ้นมา เพื่อเป็นตัวกลางให้เราได้สื่อสารกับประชาชนทั่วไป แล้วก็รถเมล์มันเป็นขนส่งสาธารณะที่มี detail ค่อนข้างเยอะ สายหนึ่งมีรถแอร์รถร้อน รถขึ้นทางด่วน รถที่วิ่งทั้งคืนอะไรเงี้ยฮะ เราพยายามแบบย่อยข้อมูลให้มันง่ายที่สุดต่อคนใช้ เวลามันคือต้นทุนอย่างหนึ่ง ในโลกที่มันมีสมาร์ทโฟนกันทุกคนแล้วอะทำไมเรายังต้องทำป้ายที่แบบอนาล็อกอนาล็อกอยู่ นี่มันคือโลกแห่งยุคดิจิทัลแล้วอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่เรารอเทคโนโลยีนี้ มันเดินทางมาถึงเราอะ gap ตรงนี้มันระยะเวลามันอีกเท่าไหร่ยังไม่มีใครบอกได้ สถิติที่เขาเคยมีบอกไว้มีคนเข้ามาที่สนามหลวงเฉพาะพระราชพิธีเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคน ใน สามถึงสี่ หมื่นคนมีคนหลงทางต่อวันเท่าไหร่ แล้วเราลองคูณจำนวนไป ถ้าเรายิ่งรอเวลาให้เกิดจำนวนคนหลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นจำนวนตั้งเท่าไหร่ ถ้าขนส่งสาธารณะมันดี หลายๆอย่าง มันจะดีตามไปด้วย สิ่งที่เราแปะอยู่ในห้องของเราอ่ะมันคือคำว่าวันหนึ่งรถเมล์มันต้องเป็น option ของทุกคน การเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนเคยชินอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบ top down มันเปลี่ยนแปลงแบบคนเดียวสั่งการใหญ่ๆเปลี่ยนทีเดียวรวดเดียวหมดแต่มันอาจจะใช้เวลานาน สิ่งที่เราทำได้วันนี้มันคือการเริ่มจากสิ่งที่เล็กๆก่อนหรือทำได้เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย พยายามมองให้ออกว่าแบบใครจะเป็นตัวแปรในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ถ้ามันแค่คุณก็คุณก็ทำวันนี้เลยก็ได้ หรือถ้ามันมีใครอยู่ในเกมบ้าง คุณก็ไปหาตัวแปรนั้นแล้วไปทำให้มันเกิดขึ้น เราว่าไอเดียนี้มันดี เรารักมัน เราชอบมัน เราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหาทางทำมันจนได้จนกว่ามันจะเกิดขึ้น คนหลายๆคนมันคือ กำลังใจมั้งหมดกำลังใจกลางทางอ่ะ หรือบางคนหมดกำลังใจตอนที่ เดินจะเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์อยู่แล้วอะน่าเสียดายอะ มันอาจจะเป็นแค่แสงรำไรแหละ และยังไม่รู้ด้วยว่าปลายอุโมงค์จะ work ไหมอะไรเงี้ย อาจจะท้อมั่งแต่ว่าเราก็พยายามไม่เคยหยุดเดิน ถ้าเราอยากให้พรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้มันก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรตั้งแต่วันนี้อะไรเงี้ย